สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมยางเบอร์ 21570 R16 นะคะ ยางเบอร์นี้สเปคนี้แกะจาก Isuzu ตัวเตี้ยขอบ 16 ค่ะ ยี่ห้อ Bridgestone Duravit รุ่น R611 เป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ สภาพยางคือแบบนี้เลย เดี๋ยวติดตั้งเสร็จพี่ๆจะได้เห็นว่ามันใหม่ขนาดไหน มีของให้เลือกหลายชุดค่ะ สำหรับเบอร์นี้นะคะก็จะเป็นกระบะตัวเตี้ยขอบ 16 แล้วก็รถตู้อย่าง Hyundai VIP ค่ะ 21570 R16 นะคะ Bridgestone Duravit รุ่น R611 ยางปี 2022 ราคายาง 4 เส้นนะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 9,000 บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ ราคายาง 4 เส้นนะคะ อยู่ที่ 9,000 บาทถ้วน รวมติดตั้งให้เรียบร้อย นี่เลยค่ะ ยางใหม่มากๆ